สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมข้ามภูผาหาญท้าลิขิตรักกันนะคะ พวกเราซึ่งก็เป็นชาวเน็ตนะคะ แม่ไทยพ่อไทยทั้งหลาย ก็พูดถึงเรื่องนี้กันอย่างกระหน่ำเลยทีเดียวนะคะ ที่จีนก็ไม่ต่างกันนะคะ แต่ว่าคนเขาเยอะกว่าเขาก็พูดจากันบางทีเปิดไอ้ตัวที่เป็นคอมเมนต์ก็ทะเลาะกันไปอีกนะคะ <laughs> แล้วค่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวนะคะ ที่จากความสนุกสนานดูกันเพลินๆนะคะ ผ่อนคลายกลายเป็นเรื่องราวที่เอามาจริงจังแล้วก็ทะเลาะกันจนมีความรู้สึกแบ่งแยกนะคะ ไม่เป็นไรพวกเราต้องเข้าใจจุดหนึ่งว่าอันนี้คือละครนะคะ มันมีแค่ 40 ตอนแล้วมันก็จบไปค่ะสำหรับ episode นี้นะคะหวานได้ไปเจอนะคะ บทความของทางวี่หลิน Network นะคะ ซึ่งวี่หลิน Network เนี่ยเขาจะมีนักข่าวสายบันเทิงอยู่เยอะแยะนะคะ แล้วเขาก็จะเขียนข่าวเนี่ยลงบนเว็บไซต์ 163.com ลงบนซือหลิง ลงบน Soho Entertainment นะคะ คือเขาจะกระจายไปก็จริงแต่ว่าเขามีสังกัดนะคะ ก็คือของวี่หลิงนั่นเองค่ะ ก็เอาเป็นว่าเขาพูดถึงกรณีนะคะ ในตอนจบของเรื่องข้ามภูผาหาญท้าลิขิตรักว่าอย่างไรบ้างเรามาฟังกันนะคะ หวานจะเล่าตามที่เขาแบบเขียนมาเป็นบทความเลยนะคะ เขาบอกว่าละครทีวีเรื่องนี้ก็คือข้ามภูผาหาญท้าลิขิตรักเนี่ยนำแสดงโดยหลิวซือซือแล้วก็หลิวอี้หนิง มีตอนจบที่มันก็ไม่เกินเรื่องจริงที่จะคิดได้ว่าทุกคนนั้นน่าเศร้าทุกตัวละครที่เราคุ้นเคยนั้น พวกเขาก็ได้จากลากันไปแล้วมีการออฟไลน์ไปเรื่อยๆ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการเสียชีวิตไปทั้งหมดจากที่เห็นบนหน้าจอ แม้แต่กระทั่งนะคะการตายของอีสือซานที่หล่อเหลานะคะในพยายามที่จะปกป้องฉู่เย่ในสนามรบณจุดนี้ก็ทำให้เขานั้นพูดไม่ออกเลยเขาก็คือผู้ที่เขียนบทความนี้นะคะ ทีนี้สิ่งที่พูดไม่ออกยิ่งกว่านั่นก็คือสิ่งที่ยังอยู่เบื้องหลังนะคะก็คือในตอนจบ เนื่องจากการต่อสู้กันระหว่างเป่ยผานแล้วก็ทางแคว้นอันหลี่ถงกวง ก็จึงทำให้มีคำสั่งที่ผิดพลาดหลายประการนะคะแล้วก็พบว่าตัวเองนั้นอยู่ในวงล้อมของศัตรูนี่ก็คือหลี่ถงกวงนะคะ เมื่อเขานั้นออกไปรอบสังหารนะคะ กษัตริย์ของแคว้นเป่ยผานที่นำทัพมาออกรบค่ะ นิ่งหยวนโจนั้นก็เลยนะคะ รีบที่จะไปช่วยเขาแล้วก็พาเขานั้นนะคะแบบขึ้นไปบนกำแพงของเมืองเหอเซียน แต่ว่าตัวของนิ่งหยวนโจนั้นติดอยู่ในสนามรบ แล้วเขานั้นก็ดูเหมือนว่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสไปทุกอนูของร่างกายถูกคนจำนวนมากแทงแล้วก็ถูกระเบิดอีกด้วย ซึ่งสุดท้ายแล้วก็คือแอดซูมได้ว่าไม่เหลือแม้กระทั่งกระดูกแล้วก็เลือดเนื้อ ซึ่งไม่ว่าเขานั้นจะตายหรือมีชีวิตอยู่ก็ตาม ซึ่งจุดนี้ก็คือไม่พบศพไม่สามารถจะพบได้ เพื่อช่วยหลี่ถงกวงแล้ว แล้วก็ทำให้ตำแหน่งของหลี่ถงกวงนั้นมั่นคง เหลินหรูอี้ผู้ที่เป็นนางเอกก็เตรียมเข้าไปรอบสังหารจักรพรรดิของแคว้นเป่ยผานที่นำทัพมา โดยนางนั้นก็แกล้งทำเป็นว่าเป็นฮองเฮาเป็นราชินีของแคว้นอัน จากนั้นก็ใช้ตารัญจกรตาประทับหยกของแคว้น แล้วก็ใช้ความงามของนางเพื่อดึงดูดศัตรู ในท้ายที่สุดแล้วเหลินหรูอี้ก็สังหารได้สำเร็จ แล้วก็ทางด้านของจั่วเซียนอ๋องนั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าในที่มันนัวๆกันอยู่ในกระโจมนั่นก็คือใช้ระเบิดสายฟ้า ซึ่งเป็นระเบิดที่มีอานุภาพสูงนะคะของทางหยวนลู่ ซึ่งเคยผลิตเอาไว้ค่ะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ตามหน้าจอนี้ก็คือนิ่งหยวนโจนั้นได้ตายไปแล้วก็ทำให้เหลินหรูอี้นั้นไม่มีความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่แต่ที่แปลกก็คือในตอนสุดท้ายเลยฉู่เย่ได้พบกับชายหนุ่มในชุดขาว ขี่ม้าอยู่บนทุ่งหญ้า ชื่อของเขานั้นก็คือนิ่งสือซาน นอกจากนี้เขายังบอกอีกว่านามสกุลของแม่เขาก็คือเหริน และน้องสาวของเขาชื่อว่าเหลินรู ดูเหมือนว่าจะเป็นการบอกในๆว่าพ่อแม่ของเด็กคนนี้ก็คือนิ่งหยวนโจแล้วก็เหรินหรูอี้แต่ว่าหลายๆคนนั้นก็บอกว่านี่มันคือภาพหลอนของชูเย่ หรือว่าเธอนั้นนะคะ คือนางนั้นอาจจะจินตนาการไปเอง ดังนั้นแล้วเนี่ยสุดท้ายเหลินหรูอี้แล้วก็นิ่งหยวนโจนั้นน่ะจะมีชีวิตอยู่หรือตายกันแน่ เกี่ยวกับคำตอบของคำถามนี้ที่จริงแล้วเนี่ยชื่อนิ่งสือซานแล้วก็เหลินรูนั้นก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ว่านิ่งหยวนโจแล้วก็เหลินหรูอี้นั้นยังมีชีวิตอยู่ก่อนอื่นเลยก็คือฉูเย่นั้นไม่เคยที่จะได้ใกล้ชิดแล้วก็เห็นหยวนลู่ แม้ว่าเขานั้นจะรู้ คือแม้ว่าฉูเย่นั้นจะรู้ว่ามีชื่อว่าหยวนลู่อยู่ในทีมของหกวิถี แต่ว่าฉูเย่นั้นไม่เคยได้พบกับหยวนลู่ แล้วก็เฉียนเจาแล้วก็คนอื่นๆ ไม่ได้มีการได้ใกล้ชิดกัน เพราะฉะนั้นแล้วชื่อที่นางได้ยินคือชื่อไอ้เหลินลู่กับชื่อนิ่งสือซานเนี่ยจะต้องไม่ใช่ชื่อที่ฉูเย่นั้นจินตนาการขึ้นมาเอง อันนี้จุดนี้คือเขาลบล้างนะคะ เรื่องที่ว่าฉูเย่ฝันไปหรืออะไรแบบนี้หรือว่าตายไปค่ะ ทีนี้สำหรับนิ่งสือซานนะคะ ก็คือนิ่งหยวนโจนั้นก็กำลังคือภาพเนี่ยคือตลอดเวลาเลยนะคะ เขานั้นมีความสนิทสนมกับอีสือซานมากๆ โดยเฉพาะที่ตอนพูดเล่นกันที่ใต้หอคอยนะคะ ใต้หอหยงอันในแคว้นอันนั่นนะคะ นิ่งหยวนโจนั้นกล่าวว่าเนี่ยเขาอะอยากให้อีสือซานนั้นมาเป็นลูกชายของเขามากเลยในชีวิตหน้า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเขาจะตั้งชื่อลูกชายของเขาว่านิ่ง สือซานเพราะฉะนั้นไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่เลือกชื่อนี้ให้กับเด็กชายคนนี้นะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็จะพิสูจน์ได้ว่านิ่งสือซานนั้นเป็นลูกของนิ่งหยวนโจจริงๆ เขาจึงตั้งชื่อเพื่อรำลึกถึงหวีสือซาน แล้วก็ถ้าเป็นจินตนาการของฉู่เย่เนี่ยยังไงฉู่เย่ก็นึกไม่ออกหรอกว่าจะต้องเป็นชื่อนี้ เพราะว่าฉู่เย่ไม่รู้ความลับณจุดนี้นะคะ ส่วนความสัมพันธ์นะคะเกี่ยวกับเหลินลู่นั่นก็คือทั้งนิ่งหยวนโจแล้วก็เหลินหรูอี้นั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็เห็นหยวนลู่เนี่ยเหมือนกับน้องชายคนหนึ่งค่ะ ส่วนฉู่เย่นั้นไม่เคยเห็นนะคะหยวนลู่แม้ว่าจะรู้ชื่อก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นไปไม่ได้ที่ฉู่เย่นั้นจะจินตนาการไปถึงชื่อลูกสาวที่ชื่อว่าเหลินลู่นะคะ ก็จุดนี้ก็พยายามจะบอกอีกว่ามันไม่ใช่ความฝันนะคะของฉู่เย่นั่นเองค่ะ ก็สำหรับนะคะท่านนี้ก็คือผู้ที่เขียนบทความนี้นะคะ นักข่าวของทางอี้หลิงเน็ตเวิร์กเนี่ยเขาก็สรุปว่าการจบครั้งสุดท้ายเนี่ยคือมันก็ไม่ใช่การตายแบบน่าสลดใจทั้งหมดนะคะของกลุ่ม เพราะว่าน่าจะเหลือนิ่งหยวนโจแล้วก็เหลินหรูอี้ทั้งสองคนนี้ ซึ่งก็น่าจะแกล้งทำเป็นตายเพื่อหนีปัญหาต่างๆ แม้ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันจะเศร้าแต่ว่าณจุดนี้ก็เป็นการปลอบใจผู้ชมที่อย่างน้อยก็มีความหวังว่านิ่งหยวนโจแล้วก็เหลินหรูอี้นั้นยังคงมีชีวิตอยู่ ซึ่งมันก็จะไปเชื่อมโยงกับการไลฟ์นะคะของคุณ หลิวอี้หนิงที่บอกว่าเรื่องนี้จบดีนะคะ <laughs> นี่ก็เป็นทั้งหมดของบทความนี้นะคะ ก็เป็นการที่ปลายเปิดละกันให้หลายท่านที่แบบอยากคิดอย่างไรแล้วมีความสุขก็คิดไปอย่างนั้นนะคะ ส่วนสำหรับตัวหวานเองแล้วเนี่ยหวานมีความสุขกับการที่พวกเขาทุกคนนะคะได้เสียชีวิตแล้วก็ไปด้วยกันนะคะ มีเพื่อนร่วมทางไปสวรรค์หรือไปไหนก็ได้ค่ะ เพราะว่าพวกเขาทำเต็มที่แล้วนะคะ เพื่อประเทศชาติแล้วก็บ้านเมือง เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของสองประเทศนะคะ นั่นก็คือแคว้นอันแล้วก็แคว้นอูนะคะ พวกเขาทำดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ไปด้วยกันเลยนะคะ <laughs> แหมจะมารอดชีวิตแล้วก็ใช้คำว่าหนีตายเพื่อแบบแกล้งตายเพื่อหนีปัญหาอะไรแบบนี้ มันก็แตกต่างจากแบบยังไงดีล่ะมันพระเอกกับนางเอกอ่ะไม่จำเป็นอ่ะ <laughs> ไม่จำเป็นนะคะ หนังในแนวสงครามแบบนี้นะคะ การเป็นฮีโร่การเป็นวีรบุรุษวีรสตรีเนี่ยสำคัญกว่าการมีชีวิตอยู่กับความเจ็บปวดนะคะ เพื่อนๆจากไปกันหมดแล้วนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นความคิดเห็นของหวานนิดๆหน่อยๆนะคะ ในช่วงของปลายเรื่องเท่านั้นค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อนะคะ กับซีรีส์เรื่องอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ